ดาวัน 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 มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ตัวเย็นเฉียบหมดแล้ว
มันฝันอีกแล้วมันฝันอีกแล้ว มันฝันถึงพ่อกับแม่อีกแล้ว
ดาวัน ตั้งสติ ตั้งสติก่อนนะคะ ใจเย็นๆ ที่เราเห็นเมื่อกี้มันแค่ความฝัน พี่อยู่ตรงนี้แล้ว ดาวันไม่ต้องกลัว ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่กันไง ที่ที่หนูชอบมากๆเลย เห็นไหม เห็นหรือเปล่าคะ
วันไม่รู้ว่าวันจะทนได้อีกนานแค่ไหน
หวันไม่ต้องกลัวนะ ต่อไปนี้พี่จะนอนกอดดาหวันทุกๆวันเลย ถ้าวันไหนดาหวัน สะดุ้งตื่นหรือรู้สึกไม่ปลอดภัย ให้ดาหวันรีบปลุกพี่เลยนะคะ พี่สัญญา และพี่จะต้องทำให้มันได้ พี่จะรักษาวันให้หาย ให้หายจากโลกนี้สักที